นั่งสมาธิแล้วชีวิตดีขึ้นจริงหรือไม่นะครับ มี FC มีลูกศิษย์ถามโค้ชขาโค้ชขาเห็นโค้ชนั่งสมาธิทุกวันเลยนะครับ ประโยชน์ของการนั่งสมาธิมันดียังไงบ้างนะครับ แล้วมันเปลี่ยนชีวิตไหมแล้วมันจะไม่ทุกข์ไหมแล้วมันจะร่ำรวยไหม ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอดีตนะครับโค้ชเค้กเคยเป็นคนยากจนนะครับ เคยเป็นคนที่ไม่มีฐานะนะ แล้วก็เป็นคนกินเหล้าดูดบุหรี่เที่ยวกลางคืนเจ้าชู้คือศีลห้าเนี่ยน่าจะผิดเกือบหมดได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ล้มเหลวในชีวิตบ่อยมากนะครับทำงาน work work มาสักพักแล้วก็ร่วงทำงาน work work มาสักพักแล้วก็ร่วงนะครับ เหตุเพราะไม่มีสติ ขาดสตินะครับทำงานขนาดไหนทำสักพักแล้วก็ล้มเหลว แต่พอหลังจากมาได้ฝึกสมาธินะครับคำว่าสมาธิของโค้ชเนี่ยสามารถทำได้ทุกศาสนานะขอให้มีลมหายใจทีนี้พอเรามีสมาธิแล้วมันจะมีสติพอมีสติแล้วมันก็จะมีปัญญาพอมีปัญญาเกิดขึ้นปุ๊บพอเรามีสติมีปัญญาเกิดขึ้นปัญญาคือความรู้ในการทำมาหากินในการใช้ชีวิตสติก็คือรู้เนื้อรู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่นะครับพอเรามี2ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตโค้ชดีขึ้นนะครับจากไม่ค่อยมีตังค์เนาะก็สามารถที่จะหารายได้นะครับหลักหมื่นนะครับหลักร้อยหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้นะครับทำให้ชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือถามว่าโค้ชเค้กนั่งสมาธิต่อเนื่องมากี่ปีแล้วแต่ต่อเนื่องมา3ปีแล้วนะครับพันกว่าวันแล้วก็ถามว่าคนฝึกสมาธิเนี่ยนะมันต้องมีทุกข์ไหมมันเสียใจเป็นไหมคนฝึกสมาธิก็เสียใจเหมือนเดิมครับก็ดีใจเหมือนเดิมครับแต่ว่าเสียใจก็ไม่ฟูมฟายมากเกินไปนะครับดีใจก็ไม่ดีใจจนลืมตัวมากเกินไปเห็นสุขเห็นทุกข์นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ ไม่กลัวอะไรนะครับเวลาเรามีสติก็ไม่กลัวอะไรถามว่า ทำสมาธิแล้วจะรวยขึ้นไหม ก็ต้องชีวิตต้องดีขึ้นครับแน่นอนเพราะว่าเราทำสมาธิเราไม่เอาชีวิตไปตกต่ำเรื่องอื่นเราพยายามหาทางออกในสิ่งที่ดีนะครับใครจะกินเหล้าดูบุหรี่บ้างอะไรเงี้ยโค้ชไม่ขอก้าวล่วงนะแต่ตัวโค้ชหลังจากที่นั่งสมาธิเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าเลิกหมดเลยเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกเจ้าชู้ <laughs> กลายเป็นคนยังไงไม่รู้นะครับก็ไม่เอาตัวไปเปรียบเทียบเพราะว่าคนที่เขาดูดบุหรี่กินเหล้านะครับเที่ยวอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนดีเยอะแยะไปนะครับการที่คุณไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่ ไม่ใช่ว่าเป็นการการันตีว่าเป็นคนดีไม่ดีนะแต่โค้ชมองว่ามันเรื่องของสุขภาพมากกว่าเพราะว่าคนกินเหล้าดูดบุหรี่ที่เขานิสัยดีๆก็เยอะแยะไปอันนี้ไม่ซีเรียสไม่ก้าวล่วงเพราะมันไลฟ์สไตล์ชีวิตแต่ขอบอกเลยว่าหลังจากที่ปฏิบัติเนี่ยนั่งสมาธิมาต่อเนื่องนะครับ3ปีเนี่ยนะครับชีวิตเปลี่ยนแล้วก็ชีวิตดีมากขึ้นเลยนะครับก็สามารถหารายได้หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับจนทุกวันนี้ก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้เป็นที่ปรึกษาได้เป็นอาจารย์สอนทั่วประเทศได้วันนี้โค้ชเค้กจะมีเคล็ดลับนะครับเรื่องของการทำสมาธิทุกๆวันวันละ1อย่างละ3นาทีใครอยากฟังส่งคอมเมนต์กำลังใจใต้คลิปหน่อยเดี๋ยวโค้ชจะทำทุกวันเลยแล้วพบกันกับการทำสมาธิวันละ1คลิปครับสวัสดีครับ